สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series ค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ ก็มาถึงคิวของละครจีนนะคะ costume โบราณที่น่าดูในปี สองพันยี่สิบสาม เรื่องต่อไปก็คือ Young Blood นะคะซีซั่นสอง Young Blood ซีซั่นสองค่ะนำแสดงโดยจางซินเฉิง โจอี้ถง หวังโหย่วซั่ว แล้วก็ซูเสี่ยวถงนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นมีซีซั่นหนึ่งเดี๋ยวแอดวานทบทวนให้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ส่วนสำหรับซีซั่นสองนั้นนะคะ ก็จะมีเพียงแค่ สิบหก ตอนเท่านั้นค่ะ แล้วก็แพลตฟอร์มที่พวกเราจะรอชมกันได้ก็คือ Mango ที วี แล้วก็ทางหูหนานทีวีในประเทศจีนนะคะ แต่ว่า Mango ที วี เป็นแพลตฟอร์ม Storm เอ่อ Streaming ซึ่งพวกเราสามารถจะหาดูได้ผ่านทาง YouTube แล้วก็ทางแอปพลิเคชันของ Mango ที วี เองนะคะ ซึ่งในช่วงที่สอง ซีซั่นที่สอง จะเป็นเอ่อเรื่องราวที่เน้นในช่วงของรัชสมัยชิงลี่ ก็จะมีสายลับหนุ่มที่ได้รับการฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนมาเพื่อรักษาสันติภาพแล้วก็ความสงบสุขของสังคมนี่แหละค่ะ ในกลุ่มของเอ่อเป็นตัวแทนจากราชสำนักมานะคะ เพื่อที่จะรักษาความสงบสุขของใต้ล่าเนี่ย ทีนี้นะคะ ราชวงศ์นี้เรียกว่าซ่งเหนือ แล้วก็ทีมของพระเอกนะคะ ก็จะมี หก คนค่ะที่ถูกสร้างขึ้นมา รวมถึงหยวนจงซินนะคะ เป็นผู้ที่ชาญฉลาด ก็เจ้าเจี้ยนก็เป็นคนที่สวยงาม แล้วก็มีความฉลาดหลักแหลม เสี่ยวจิ้งนะคะ เสี่ยวจิ้งเป็น <laughs> สายลับที่ไม่เคยฆ่าใครค่ะ ส่วนหวังควรนะคะ เป็นสายลับที่แบบไม่เคยโกหกใคร ส่วนเฉียอิงเนี่ยก็จะเป็นสายลับที่คอยเอ่อคอยดูแลตัวเอง แล้วก็คอยวางแผนป้องกันตัวของเพื่อนๆนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือเว่ยหยาเหน่ย เว่ยหยาเหน่ยนี่ก็จะเป็นสายลับที่มีบุคลิกล่าเริงนะคะ ซึ่งเอ่อเรื่องนี้ก็จะเป็นแนววัยรุ่นสนุกๆนะคะสำหรับในซีซั่นที่หนึ่งนั้น ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยดูสามารถจะไปหาดูกันได้นะคะ เพราะว่า on air ไปจบเรียบร้อยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เรื่องนี้มีซับไทยครบนะคะสำหรับ Young Blood ซีซั่นหนึ่งค่ะ ซึ่งในซีซั่นหนึ่งมี สี่สิบสอง ตอนนะคะ ก็เป็นทาง Mango ที วี แล้วก็ iQIYI รวมทั้งหูหนานทีวีด้วยนะคะ ในตอนนั้นค่ะ เรื่องราวนะคะ ในตอนซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่ามันเกิดช่วงเวลาโกลาหลขึ้นที่ของราชวงศ์ซ่งเหนือ แล้วก็เกิดความขัดแย้งกับทางทางราชวงศ์ของเซี่ยตะวันตกนะคะ คือทั้งสองแคว้นกำลังทำสงครามกันเลยค่ะ จากนั้นเยาวชนตัวเอก หก คนนะคะ ที่เป็นพระเอกนางเอกก็ได้รับการฝึกฝน เพื่อที่จะแบบออกมาเป็นสายลับเพื่อมาปกป้องประเทศค่ะ เพราะฉะนั้นภารกิจในซีซั่นที่หนึ่งคือปกป้องประเทศนะคะ ส่วนภารกิจในซีซั่นที่สองคือรักษาความสงบภายใน แคว้นค่ะ เอาละค่ะ ซีซั่นที่หนึ่งนะคะ นี้ในสมัยของของจักรพรรดิเหรินจงแห่งซ่งเนี่ยแววมันก็มีความรุ่งเรือง แล้วก็ทางด้านของอีกแคว้นหนึ่งนะคะ ก็อยากจะได้อยากจะเข้ามาลุกลานนั่นเองค่ะ ก็สายลับก็ได้แทรกซึมเข้าไปในเมืองหลวงนะคะ เพื่อรวบรวมข่าวกรองต่างๆ ก็ทำให้อิทธิพลทางการเมืองของราชวงศ์ก็อ่อนแอลงด้วยนะคะ เพราะทางศัตรูก็ส่งมา จากนั้นเพื่อยุติสงครามค่ะ กลุ่มของฮีโร่ที่เป็นกลุ่มพระเอกนางเอกนะคะ ก็ได้รับการคัดเลือก แล้วก็ฝึกฝนอย่างเข้มงวดนะคะจากนั้นเนี่ยหยวนจงชินก็เป็นคนเจ้าเล่ห์ฉลาดหลักแหลม แล้วก็มีเพื่อนที่มาจากตระกูลไม่สูงนะคะ ตอนนั้นก็คือเจ้าเจี้ยนนั่นเองก็เป็นคนฉลาดหลักแหลมเช่นเดียวกัน แล้วก็มีความมีลักษณะของความเป็นผู้นำค่ะ จากนั้นก็มีหวังกวนนะคะ เป็นคนที่ ชอบในการอ่านเหมือนเป็นนักปราชญ์แล้วก็ไม่เคยโกหกเลย แล้วก็มีเสี่ยวจิ้งเป็นผู้สร้างสันติภาพที่มักจะไปแฝงตัวนะคะ คือแบบจะเงียบๆทำตัวเป็นความลับตลอดเวลา แล้วก็ตัวละครเสี่ยอิงก็ยังอยู่นะคะ เป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยม แล้วก็มาจากครอบครัวทหาร แล้วก็มีเหวยยาเหวยยาเหนยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ในสถานจากสถานะของเขาเนี่ยเขาเป็นถึงลูกชายของผู้บัญชาการใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้นะคะในหกคนนี้ก็มีภูมิหลังที่แตกต่างกันบุคลิกก็แตกต่างกัน แต่ว่าทั้งหกคนก็มาเติบโตแล้วก็ผ่านภารกิจที่ผ่านความเป็นความตายมาด้วยกัน อันนั้นก็คือที่มานะคะในช่วงของ Young Blood ซีซั่นหนึ่งแล้วก็ซีซั่นสองเพื่อนๆสามารถจะรอติดตามชมกันได้ในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นี้จะ on air นะคะ ถ้าเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่มาไทยแบบทันจีนเลยก็คือ Mango ที วี ค่ะสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนนะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ